สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot นะคะ วันนี้เป้ก็กลับมาอีกแล้วค่ะในหัวข้อ Random ถ้าไม่มีใครตัดสินคุณเนี่ย คุณอยากจะเลือกอะไรให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ตอนอาเป้แต่งตัวมาทำงานเนาะมันก็มีข้อความนะคะที่ผุดขึ้นมาเกี่ยวกับประเด็นนี้นะ เป้ก็มีความรู้สึกว่าอืมนะอาจจะแพ้เสียงในหัวนะคะ ก็เลยอยากจะใช้ประเด็นเนี้ยขึ้นมาตั้งนะคะ เป็นหัวข้อ Random ในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการอ่านแบบพลังงานรวม พลังงานเนี่ยอาจจะตรงกับคุณบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลย โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สิ่งไหนที่คุณฟังแล้วไม่ชอบไม่ใช่ก็ถือว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีแมสเซจถึงคุณนะคะ รับไปแต่สิ่งที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เช่นเคยค่ะ เป้อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกัลยาณมิตรทุกคนเลยนะคะ ทั้งที่เป้รู้จักเป็นการส่วนตัวและไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่เข้ามาสนับสนุนกันนะคะ ทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิก การเข้ามากดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หรือว่า Super Thanks ที่คุณส่งมาให้เนี่ย เป้ขอบคุณมากๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคอมเมนต์ แล้วก็กำลังใจที่ทุกคนมีให้ เป้อ่านทุกข้อความนะคะ ขอย้ำเลยว่าอ่านทุกข้อความ แต่อาจจะตอบไม่หมดทุกคนนะ แต่เป้ก็จะพยายามตอบให้มากที่สุดเท่าที่เป้จะทำได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนกัน ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เป้ทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ขอให้พี่ไพ่ของเป้นะคะ เป็นสื่อกลางในการเยียวยาในการปลดล็อกนะคะ ในการเป็นกำลังใจให้กับคุณ ให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาต่างๆนะคะ ในชีวิตไปได้ก็อยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าถ้าไม่มีใครตัดสินคุณเนี่ย คุณอยากจะเลือกอะไรให้กับตัวเอง เป้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าไม่มีใครตัดสินเป้เนี่ยนะคะ สิ่งที่เป้ต้องการจริงๆ และอยากจะเลือกอะไรให้กับตัวเองจริงๆเนี่ย มันคืออะไรบ้างนะคะ จริงๆ เป้เชื่อว่าเรามีคำตอบ เรารู้ตัวเองอยู่แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยสถานะในชีวิตเรา บทบาทในชีวิตเรา มันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยให้เราเนี่ยเป็นแบบนั้น หรือว่าสามารถเลือกสิ่งต่างๆที่ใจเราปรารถนาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องกันเลยนะ ให้พี่ไพ่บอกกันเลยนะคะ วันนี้เป้ใช้ไพ่ยานโลกนะคะ ทุกคนก็เป็นหนึ่งในสำรับไพ่ที่เป้ค่อนข้างชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวขอเปิดพลังงานนะคะ สักสิบใบก่อนอีกเช่นเคยนะทุกคน ใบแรกนะคะ หมายเลขแปดสิบนะคะ ใบที่สองหมายเลขหนึ่งสามเก้านะคะ หมายเลขเก้าสิบเก้าค่ะ ตามด้วยหมายเลขเจ็ดสิบสี่ ไฟค่อนข้างสะท้อนเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ตามด้วยหมายเลขห้าค่ะ ขออีกห้าใบนะคะ พี่ไพ่ออกมาสวยๆเลยนะ หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกนะคะ จากหน้าไพ่ใบแรกนะคะ ก็คือไพ่ผีผลักนะ แล้วก็ไพ่มีพลัง ไพ่ปลง ไพ่หลุดพ้น ไพ่พ่อแก่ ไพ่สะพานบุญนะคะ ไพ่อิสระ ไพ่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็ไพ่โชคดีตามด้วยควบคุมนะคะ เป้มีความรู้สึกว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขึ้นมาหลายใบเลยนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะนับถือหรือว่าห้อยหลวงหลวงปู่ทวดนะคะ กับคอหรือในรถก็ได้นะคะ หลายคนอาจจะนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มีอยู่ที่โต๊ะทำงาน หรือว่ามีอยู่บนหิ้งในบ้านนะคะ หรือแม้แต่การไปไหว้สักการะอยู่เป็นประจำ หรือมีการระลึกถึงอยู่เป็นประจำก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หลายคนอาจจะมีการบูชาเศียรพ่อแก่อยู่นะคะ หรือว่าอยู่ในสายของศิลปะนาฏศิลป์ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน หลายๆคนก็มีการนับถือนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะมีการนับถือเกจิอาจารย์นะคะ พระภิกษุทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่หรือเสียไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เป้มีความรู้สึกว่าจากหัวข้อที่เป้ตั้งเนี่ย ถ้าไม่มีใครตัดสินคุณเนี่ย คุณอยากจะเลือกอะไรให้กับตัวเอง เป้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ บางทีเนี่ยการที่เราเนี่ย ไม่มีใครตัดสินเราอะ ไม่มีกรอบของสังคม ไม่มีสายตาของคนอื่น พฤติกรรมแล้วก็ความจริงของชีวิตบางอย่าง ความต้องการพื้นฐานบางอย่างของมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะมีไม่มากหรอกเพื่อนๆ มีไม่หลายอย่าง หลายๆคนเนี่ยอาจจะโดนผลักออกมาจากเส้นทางที่ตัวเองเคยทำอยู่เป็นประจำ แต่มันไม่ใช่เส้นทางของคุณเนี่ย จักรวาลเนี่ยเขาเลยส่งคนแล้วก็บทเรียนมานะคะ ทำให้คุณเนี่ยโดนเตะออกนอกเส้นทางนั้น เพื่อนๆดูสิคะไพ่ผีผลัก ไม่ว่าคุณจะตั้งใจออกมาหรือไม่ตั้งใจออกมา แต่เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นแล้ว มันทำให้คุณเนี่ยออกมาต้องเผชิญบนเส้นทางใหม่นะคะ เส้นทางเนี้ยคุณอาจจะคุ้นเคยหรือไม่ก็ตาม แต่มันเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องเรียนรู้ หลายคนคุณอาจจะได้ออกจากเส้นทางที่คุณตั้งใจมาทำมันจริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณต้องการทำให้ตัวเองจริงๆก็ได้นะคะ แต่การออกมาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ถึงเวลาที่สมควรนักเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับคุณอยู่ดีๆก็โดนเตะโดนคิกนะคะ มีเหตุการณ์มีเรื่องราวเกิดขึ้นให้คุณต้องได้ออกมาซะงั้นน่ะ แต่เป้เชื่อว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยจะพาเราไปสู่จุดหมายแล้วก็เป้าหมายนะคะ ที่มันเป็นเราอย่างแท้จริงทุกคน หลายๆคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ คุณเป็นคนที่มีพลังมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีจิตแบบว่า จิตใจที่เข้มแข็งอะนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่แน่วแน่ มีจิตใจที่ หนักแน่น เป็นคนที่หนักแน่นนะคะ จากรูปภาพไพ่หนึ่งสามเก้าเป็นไพ่มีพลัง บ่งบอกถึงความมีพลังค่ะ และเป้ก็เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกบางสิ่งบางอย่างที่ เอ่อเราปรารถนาได้นะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ โชคชะตาอาจจะกำหนดมาเป็นบางส่วนนะคะ บางส่วนเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกและตัดสินใจเอง แต่เป้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าคุณเลือกได้สิ่งแรกที่เป้เห็นเลยคือคุณอยากมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตใช่ไหมนะคะ ทำสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ แล้วก็เลิกเมื่อคุณอยากจะเลิกจริงๆ โดยที่คุณไม่ถูกบังคับหรือว่าไม่ถูกตัดสินนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะ นอกจากคุณจะมี จิตใจที่หนักแน่นแล้วเนี่ยนะคะ มีสมาธิที่ดีแล้วเนี่ย คุณยังเป็นคนที่สามารถปรงได้นะ ใบที่สามเนี่ยเป็นไพ่ปรง ไพ่ใบนี้บอกไปว่าคุณต้องการความสบายใจค่ะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่มันเหนื่อยมากนะคะ อาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่มีความเจ็บป่วยทางร่างกาย อาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่ลำบาก มันเลยทำให้คุณเนี่ยปลงได้กับหลายๆเรื่อง ในที่นี้การปลงไม่ได้หมายถึงการ เอ่อเข้าใจแล้วก็ยอมรับนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างเดียวนะ แต่มันยังหมายถึงเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยบวชเรียนมาแล้วนะคะ หรือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะอยากบวชอยากบวชอะตอนที่คุณแบบ มีอายุเยอะขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีการมองโลก ที่ค่อนข้าง เข้าใจนะคะ แล้วก็ยอมรับความแตกต่างของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ คุณอยากได้ความสบายใจอะที่มันไม่เหนื่อยเกินไป แล้วมันไม่ทำให้คุณป่วย แล้วก็ไม่ลำบากเกินไปนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยต้องแลกสุขภาพแล้วก็ร่างกายนะคะ เพื่อบางสิ่งบางอย่างมา มันทำให้คุณเหนื่อยมาก มันทำให้คุณมีปฏิกิริยาทางร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อร่างกายไม่สบาย ใจไม่สบาย รู้สึกเหนื่อยและกดดันเนี่ย แน่นอนค่ะ มันก็จะส่งผลนะคะ ทางกายภาพที่ค่อนข้างชัดเจนด้วย รูปร่างหน้าตาก็อาจจะดูอิดโรยนะคะ ปฏิกิริยาทางร่างกายบางอย่างมันก็ไม่กระปี้กระเป๋าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเป้เห็นพลังงานของคนที่ต้องการความสบายใจ เป้ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ถ้าเป้เลือกได้สิ่งแรกเนี่ยไม่ต้องการความสบายใจและความสงบเนาะ หลายๆคนอาจจะต้องการความมั่นคงทางการเงินนะคะ มีเงินที่พอใช้โดยที่ไม่ต้องดิ้นรนจนหมดแรงไป ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป้ก็อยากมีเหมือนกันใช่ไหมทุกคน เราทุกคนก็อยากมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะรายได้หรือว่าการเงินที่มันพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองและคนที่เรารักได้เนาะ แต่เป้เห็นนะคะ พลังงานของเพื่อนๆบางคนเนี่ย คุณได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันเคยแบบ ทำให้คุณเดินช้าลงอะ่ะ มันทำให้ชีวิตของคุณแบบไม่ได้ก้าวหน้านะคะ คำว่าหลุดพ้นเนี่ยหมายถึงการพ้นออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันฉุดหลังคุณเอาไว้ สิ่งนั้นอาจจะหมายถึงคนก็ได้ค่ะ คุณอาจจะหลุดพ้นจากใครบางคนที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน หรือการหลุดพ้นนี้อาจจะหมายถึงความคิดของคุณเองก็ได้ที่คุณได้อนุญาตให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนอะค่ะ เป้เห็นพลังงานของคนที่ตอนนี้ชีวิตของคุณถ้าคุณเลือกอะไรได้ คุณอยากมีอิสระอย่างที่บอกไปแล้ว การหลุดพ้นเนี่ยก็หมายถึงอิสรภาพนะทุกคน ไม่ว่าจะหลุดพ้นจากอะไรก็ตาม สิ่งที่เคยกักขังคุณเอาไว้ทั้งร่างกายและจิตใจ สิ่งที่เคยฉุดรั้งคุณเอาไว้ทั้งความคิดนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอิสรภาพถ้าคุณได้รับมันแล้วตอนนี้นะคะ ใช้มันให้คุ้มค่าทุกคน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้ทำตามสิ่งที่เราเลือกแล้วก็ปรารถนาจริงๆนะคะ ใบต่อไปเนี่ยก็คือไพ่พ่อแก่นะคะ ไพ่ใบนี้ไปเห็นพลังงานของคนที่อยากได้ความรักโดยที่ไม่ต้องพยายามมากเกินไป ทำไมเป้ถึงพูดแบบนี้กับไพ่พ่อแก่ เพราะว่า เป้มีความรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่รักจริงอะรักใครรักจริงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างหัวโบราณด้วย เชื่อในความรักประเพณีในแบบโบราณนะคะ ไม่ได้เชื่อในเรื่องของความแบบหวือหวาอะไรมากมาย ถ้ารักก็คือรักนะ และหลายๆคนเนี่ยก็มีการนับถือนะคะ องค์พ่อแก่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากได้รับความรักโดยที่คุณไม่ต้องพยายามมาก แล้วบางคนก็มีการขอความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เอออาจจะเคยขอแฟนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเคยมีการแบบ อ้อนวอนนะคะ ขอใครสักคนเข้ามาในชีวิตประมาณนั้นก็ได้นะคะ แล้วเป้ก็เห็นถึงพลังงานของคนที่ จริงๆคุณไม่อยากโดดเดี่ยวเนาะ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้นะคะ แต่พลังงานวันนี้มีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากโดดเดี่ยว คุณอยากมีใครสักคนที่เข้าใจคุณจริงๆ และไพ่ใบนี้ก็บอกว่าหลายๆครั้งเนี่ยคุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ใกล้ๆ คอยปกปักดูแลคุ้มครองรักษาคุณอยู่ มันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โดดเดี่ยวจริงๆหรอก คุณอาจจะไม่มีคนในชีวิตคุณจริงๆอะแต่ว่าพลังงานของคุณคุณรับรู้ได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างรอบตัว แล้วก็รักแล้วก็ปรารถนาดีกับคุณอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออย่างที่เป้บอกไปแล้วเนาะ หลายคนเนี่ยคุณมีพรสวรรค์นะคะ ในเรื่องของงานศิลปะ เพราะว่าองค์เศียรพ่อแก่เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเนาะเกี่ยวกับนาฏศิลป์ศิลปะต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็แถมองค์พ่อพระพิพระพิฆเนศก็ขึ้นด้วย หลายคนอาจจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของงานศิลปะ งานศิลป์นะคะ เป็นคนที่ใช้จินตนาการได้ค่อนข้างดี เป็นคนที่ มีความฝันนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับคุณมีโลกปัจจุบันน่ะ โลกในความจริง แล้วก็โลกที่คุณสร้างขึ้นมา เป็นคนที่มีสองโลกอะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้เชื่อว่าบางทีเนี่ยโลกความจริงมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยล้าเนาะ เราก็อาจจะมีโลกที่เราสร้างขึ้นมา โลกจินตนาการของเรานะคะ ที่เราอาจจะแอบไปอยู่ อาจจะแอบไปพักใจนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่เราก็ต้องกลับมาจัดการกับความเป็นจริงในชีวิตของเรา แต่เป้เชื่อว่าถ้าคุณเลือกได้จริงๆเนี่ย คุณอยากจะ ทำสิ่งที่คุณรัก และทุกคนก็อยากได้สิ่งนั้นนะคะ เป้ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ถ้าตอนนี้มันยังไม่ได้ทุกคนก็ไม่เป็นไรค่ะ อยากให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณยังมีจักรวาลนี้ยังมีโลกใบนี้นะคะ ที่อบอุ้มคุณอยู่ ใบต่อไปเนี่ยคือสะพานบุญนะ นี่เป็นไพ่ของคนที่ เอ่อได้ใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเองอะบางคนได้ใช้แล้วอะแต่บางคนก็อยากได้การใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะที่ไม่ต้องแข่งขันกับใครที่ไม่ต้องเร่งรีบตามใครไพ่สะพานบุญเนี่ยเหมือนคุณเป็นคนที่แบบ เอออยากตื่นมาทำสิ่งดีๆนะคะมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนได้ทำสิ่งที่มันเรียกว่าบุญเรียกว่ากุศลนะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะอยากเป็นจิตอาสาอยากจะช่วยพัฒนาทั้งในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่สังคมที่คุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่แบบถ้ามีเวลาเหลืออยากทำความดีอ่ะอยากเก็บเกี่ยวบุญกุศลเอาไว้เยอะๆนะคะอยากทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเวลาที่เราทำบุญนะทุกคนเราก็อย่าไปหวังผลนะคะเราทำไปด้วยใจที่บริสุทธิ์บุญนั้นน่ะก็จะทำให้ใจเราสงบขึ้นมาได้เองบางทีเราไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปขอร้องอะไรมากมายทุกคนแค่แค่เจตนาตั้งต้นของเราแค่เราคิดดีทำดีเพื่อผู้อื่นนะคะหรือแม้แต่เพื่อตัวเองเนี่ยใจเราก็เบาแล้วมันก็มันก็ได้รับโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายแต่เมื่อไหร่ที่เราแบบทำบุญทำกุศลแล้วเรายังอยากได้นู่นอยากได้นี่หรือว่าขอให้สิ่งนี้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรา มันก็ยังเป็นการทำบุญที่เราเรายังยึดติดกับผลอยู่เนาะ เมื่อไหร่ที่เรายังยึดติดกับผลอยู่ มันก็หมายถึงว่าเรายังมีความคาดหวังใช่ไหมคะ พอเราไม่ได้ดั่งใจหวัง เราก็วนลูปมาอยู่กับความเสียใจ มันก็วนอยู่แบบนี้ ลองทำอะไรด้วยแบบด้วยใจที่บริสุทธิ์โดยโดยไม่หวังผลตอบแทนดูนะคะ แล้วเราก็อาจจะได้รับความสงบแบบที่เราแบบไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยลองให้แบบไม่ต้องขอนะคะ ลองทำอะไรโดยที่ไม่ต้องหวังดูนะคะ หลายๆคนเนี่ยเป้มีความรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกอะไรได้อะคุณอยากให้ตัวเองแบบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไหมนะคะ จากหน้าไพ่ เพราะว่าหลวงปู่ทวดขึ้นนะคะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หลายคนเนี่ยอาจจะอยากมีความปลอดภัยทั้งในเรื่องของร่างกายอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของอนาคตด้วย หลายคนเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่สภาพแวดล้อมที่มันไม่ปลอดภัยนะคะ ทั้งร่างกายและอารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะอยากมีบางสิ่งบางอย่างที่ มันรายล้อมไปด้วยความปลอดภัยทั้งทางร่างกายและทางอารมณ์ของคุณนะคะ หลายคนเนี่ยได้ทำสิ่งที่มีความหมายกับตัวเองแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อเงินหรือว่าคำชมอย่างเดียวนะ แต่หลายคนเนี่ยได้ทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเงินแล้วก็คำชมทุกคนอย่างที่ไปบอกไปแล้วอะคือหลายคนอาจจะเป็นผู้ที่ให้เนาะหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นเป็นจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนสำหรับบางคนนะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ความคิดแต่มันยังทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเป้เชื่อว่าการที่เราทำดีปรารถนาดีเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆแบบไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เรา ค่อยๆฝึกพัฒนาจิตใจของเรานะคะ ให้บริสุทธิ์ได้ มีการสละนะคะ ความตระหนี่ถี่เหนียว มีการสละการยึดมั่นถือมั่นการยึดติดบางอย่างนะคะ ก็ก็แต่ก็ไม่ใช่ให้จนหมดตัวจนตัวเองเดือดร้อนนะทุกคนอย่างนั้นก็ไม่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำร้ายตัวเองไปในตัวก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องทำทุกอย่างด้วยความพอดีเนาะจากหน้าไพ่ไพ่อิสระเนี่ยเป้มีความรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยคุณอยากมีอิสระในเรื่องของความสุขอะในในในความสุขที่มันเรียบง่ายอะทุกคนนะคะ อยากใช้ชีวิตแบบ slow life อยากได้กินของอร่อย อยากได้นอนหลับดี อยากได้หัวเราะบ่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่นกกับไพ่วัวเนาะ นกเนี่ยบ่งบอกถึงความรวดเร็วนะคะ แล้วก็บ่งบอกถึงอิสรภาพ แต่ว่าวัวเนี่ยบ่งบอกถึงความมั่นคง ถึงความเชื่องช้าเอ่อเชื่องช้า เพราะฉะนั้นมันมีความรวดเร็ว แล้วก็ความเชื่องช้าอยู่ในขณะเดียวกัน ความสุขที่เป้มองเห็นมันเป็นความสุขที่เรียบง่ายค่ะ แต่มันก็มีอิสระในการได้กินได้นอนได้หัวเราะแบบที่คุณอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นมันเป็นความสุขที่บางทีเงินซื้อไม่ได้นะทุกคนในความธรรมดาเนี่ย ไอ้ความเรียบง่ายของชีวิตเนี่ยมันบางทีเราชีวิตเรายุ่งเนาะเรามองข้ามความเรียบง่ายไป บางทีการที่ได้นอนหลับสัก แปดเก้า ชั่วโมงนี่โอ้โหมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว การได้กินของอร่อยสักมื้อนึง การได้หัวเราะบ่อยๆนะคะ ได้ยิ้มหัวเราะดังๆบ้าง มันเป็นอะไรที่มันไม่ต้องเสียเงินนะทุกคนเราสามารถทำได้แต่บางทีเนี่ยเราเกิดความเครียด เราเกิดความวิตกกังวล เราเกิดความกลัวจากสิ่งต่างๆ ทั้งที่เราสร้างมันขึ้นมาเอง คนอื่นหยิบยื่นให้เราบ้าง สถานการณ์โลก สถานการณ์รอบตัวบ้าง มันเกิดการปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเลือกได้คุณก็อยากจะมี slow life นะคะ ไม่อยากจะไปอะไรมากกับสิ่งรอบตัวสิ่งรอบด้านนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเลือกคุณค่าให้ตัวเองด้วยอะนะคะ คุณเป็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาตัวเองอยู่แล้วแหละ แต่คุณก็ไม่ได้อยากจะพิสูจน์คุณค่านี้ให้กับใครเห็นนะคะ คุณอยากจะมีสิทธิ์ที่จะได้พักนะ โดยที่คุณไม่รู้สึกผิด หลายคนเนี่ยต้องทำงานหนักตลอดเวลา พอจะอนุญาตให้ตัวเองได้พักบ้างกลับรู้สึกผิดนะคะ เออ ก็ไม่ได้ให้ตัวเองได้พัก มีความรู้สึกว่าต้อง productive ตลอดเวลา ต้องทำนู่นทำนี่ ต้องยุ่ง ต้อง ต้องมีคุณค่าด้วยการทำตัวเองให้ยุ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆการที่เราอยู่เฉยๆพักบ้าง เราก็มีคุณค่าได้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องยุ่งตลอดเวลา แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของเราบางครั้งมันต้องการการพักผ่อน อารมณ์ของเราบางทีก็ต้องการการการนิ่งบ้างนะคะ การอยู่เฉยๆแบบไม่ต้องคิดอะไรบ้าง แต่เมื่อไรที่เรามีการแบบ เขาเรียกอะไรอะกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วเราคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีค่าเนี่ย บางทีเราโอเวอร์ดูเกินไปอะค่ะทำมากเกินไปนะ แล้วก็ไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริงๆ หรือบางคนอาจจะมีความคาดหวังจากครอบครัว ซึ่งมันพักไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ทำให้เรา อาจจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเออเนาะถ้าเราเลือกได้จริงๆเราก็อยากมีมีเวลาตรงนี้แหละนะคะมีสิทธิ์ได้พักโดยที่ไม่รู้สึกผิดบ้างหลายๆคนอาจจะได้เห็นคุณค่าของเวลาแล้วนะคะได้เห็นว่าคุณค่าสำหรับตัวเองคุณค่าสำหรับคนที่คุณรักคุณค่าสำหรับสิ่งที่คุณรักจริงๆเนี่ยมันมีความหมายมากแล้วเป้ก็เชื่อว่า คุณเคยผ่านการเปรียบเทียบมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของคนอื่นหรือว่ามาตรฐานของสังคมเป้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่อาจจะเคยถูกเปรียบเทียบตามมาตรฐานของคนอื่นและตามมาตรฐานของสังคมว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นสิมันถึงจะดีต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นสิมันถึงจะดีต้องทำแบบนี้แบบนั้นสิคุณถึงจะมีคุณค่าในสายตาของคนที่คุณรักแต่จริงๆแล้วเราลองมองถามตัวเองลึกๆสิว่าเราใช้ชีวิตเพื่อตัวเองหรือเพื่อใครนะคะแล้วการที่เราได้รับคุณค่ามาในลักษณะที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันมั่นคงจริงๆเหรอเพราะฉะนั้นการที่กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองโดยที่ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีใครมาตัดสินเราแล้วเราเป็นเราจริงๆอ่ะมันเป็นอิสระที่ ที่เงินซื้อไม่ได้อ่ะทุกคน <laughs> ก็ยังวนกลับไปเอาคำว่าอิสระอยู่ดีๆนะคะเงินซื้อไม่ได้กับความรู้สึกแบบนี้นะแล้วมันจะทำให้คุณมีพลังชีวิตด้วยนะคะบางทีการที่เราได้รับความจริงใจจากคนรอบตัวเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องระแวงโดยที่เราไม่ต้องเล่นบทบาทอะไรเพื่อที่ให้เราได้รับความรักเนี่ยมันมีพลังชีวิตจริงๆนะทุกคนมันทำให้เราตื่นมาแล้วเรารู้สึกไม่หมดแรงกับชีวิตอะค่ะแต่ถ้าเราตื่นมาแล้วเรา ต้องระแวงตลอดเวลาต้องเล่นบทนู้นบทนี้เพื่อที่ให้เราได้รับการยอมรับเพื่อที่ให้เราได้รับคำชมเพื่อที่ให้เราได้เป็นที่รักของใครบางคนมันหมดพลังชีวิตโดยไม่รู้ตัวค่ะไม่สามารถอนุญาตให้ตัวเองได้พักได้หรือว่า เป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงเป้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคุณได้ตระหนักมาถึงจุดนี้แล้วนะคะว่าอืมการเป็นตัวเราแบบที่ไม่ต้องแคร์การตัดสินของคนอื่นเนี่ยมันโล่งแบบนี้นี่เองมันดีแบบนี้นี่เองนะคะแล้วคนที่เขารักและปรารถนาดีกับคุณจริงๆอ่ะเขาจะไม่ไปไหนหรอกนะคะเขาจะอยู่กับคุณนั่นแหละแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวตนเราจริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็ออกไปเองนะคะเมื่อไหร่ที่เราหมดประโยชน์เราหมด ความสำคัญหรือไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาแล้วนะคะเขาไม่ได้มองเห็นประโยชน์อะไรจากเราเดี๋ยวเขาก็ไปเองเดี๋ยวก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาต้องจากเราไปเองเพราะฉะนั้นคนที่ยังอยู่แสดงว่าเขายังรักเราที่เราเป็นเราถ้าเราเลือกที่จะทำตามสิ่งที่เราต้องการนะคะโดยที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะมันมันควรจะเป็นแบบนั้นมันควรจะมีโอกาสได้ทำแบบนั้นนะคะเติบโตได้โดยที่ไม่ถูกกดดัน เปลี่ยนแปลงเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนเพราะว่าเรากลัวอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเป้เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยมี energy แบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนใบต่อไปเป็นไพ่แห่งความโชคดีนะคะเป้มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย ความโชคดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากโชคลาภทาง โชคชะตาอย่างเดียวนะทุกคน แต่ความโชคดีเนี่ยนะคะ เป้เชื่อว่าใครๆทุกคนก็อยากได้นะ อยากถูก อยากถูกลอตเตอรี่นะคะ อยากได้เงินก้อนใหญ่แบบฟลุกๆนะคะ อยากมีโอกาสที่ใครบางคนหยิบยื่นให้นะคะ อยากมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และถ้าคุณเลือกได้เป้ก็คิดว่าคุณอยากเลือกที่จะเป็นคนโชคดีแหละ แล้วเป้ก็เชื่อว่าคุณก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะ เพราะอะไรคะ คำว่าโชคดีเนี่ย การแค่เรารู้ตัว มีสติรู้ตัว มีปัญญาในการแก้ปัญหา มีสุขภาพร่างกาย แล้วก็ใจที่แข็งแรงเนี่ย พร้อมที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย เป้ก็ถือว่าเป้เป็นผู้โชคดีแล้วนะทุกคน บางทีเราไม่ต้องแบบว่ารอส้มหล่นนะคะ หรือว่ารอรับมรดกก้อนใหญ่ หรือว่าถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้ที่มันแบบเออเป็นเป็นความโชคดีแบบนั้น ถ้ามันได้มันก็ดีเนาะ แต่ถ้ามันไม่ได้สำหรับบางคนน่ะ การแค่เราได้ตื่นมาไม่เจ็บปวดนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆให้กับชีวิต มีโอกาสได้แก้ไขชีวิต มีโอกาสได้พัฒนาและเติบโตในแบบที่เราเป็น เป้ก็ถือว่าเราเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะ หลายๆคนอย่างที่บอกเนาะ เราอาจจะแลกร่างกายของเรา อาจจะแลกความสุขส่วนตัวของเราไปกับวัตถุบางอย่างที่เราคิดว่ามันสำคัญ จนวันนึงเนี่ยนะคะ เรามีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนเรา แล้วเราก็มาตระหนักรู้ว่า โอ้ เราใช้เวลาไปกับอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเลือกได้ก็อยากมีสุขภาพที่แข็งแรง และเป้ก็เชื่อว่าคุณอยากมีพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์นะคะ คุณอยากจะมีพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ของคุณจริงๆอ่ะ ที่คุณสามารถร้องไห้ได้ อ่อนแอได้ โดยที่คุณไม่ถูกตัดสินนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันเป็นของคุณจริงๆ ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนอื่น ด้วยคนอื่นตลอดเวลา ในช่วง สองสาม วันมาเนี้ยค่ะ เอ่อ เป้ได้ได้รับข่าวนะคะ จาก จากเพื่อนเนาะ จาก จาก ญาติของเพื่อนที่เป้รู้จักใช่ไหมคะ ก็คือเขาใช้ชีวิตทั้งชีวิตอะในการทำเพื่อคนอื่น ไม่ได้มีโอกาสได้เลี้ยงลูกของตัวเอง ไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตของตัวเอง แต่วันหนึ่งกลับมารู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้ายนะคะ เป็นมะเร็ง แล้ว ก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ยังไม่ได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาด้วยนะคะ ก็ต้องจบชีวิตไปด้วยวัย ด้วยวัยอัน เขาเรียกอะไรอะ อันสั้นอะอายุยังไม่เยอะเลยนะคะ เป็นพี่เป้ไม่กี่ปีเอง เพราะฉะนั้นชีวิตมันไม่เคยการันตีเลยค่ะว่าคุณหามาได้มากแล้วคุณจะมีโอกาสได้ใช้มันไหมนะคะ แต่ถ้าไม่หาเลย มันก็ไม่เกิดความมั่นคงนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรอะปัจจัยสี่ปัจจัยพื้นฐานที่เราต้องมีนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยอาจจะผ่านช่วงเวลาของเนี่ยความเจ็บป่วยมาแล้วทำให้คุณระลึกถึงตรงนี้ได้ก็ก็ได้นะ แล้วเป้ก็เลยเห็นนะคะว่าเนี่ยบางทีเราใช้ชีวิตอะทุกคนเราควบคุมบางอย่างมากเกินไปนะไพ่ใบสุดท้ายควบคุม เราเราอยากให้มันเป็นแบบนี้แบบนั้น เรามีการกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ถามว่าการควบคุมอ่ะไม่ให้มันเกิดการเสียหายมันดีไหมมันดีค่ะ แต่ถ้าเราควบคุมมาก หมกมุ่นมากนะคะ ฝักใฝ่มาก จนกลายเป็นการยึดมั่นถือมั่น มันก็เหมือนดาบสองคมที่กลับมาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้สรุปเลยนะคะสำหรับเป้เนี่ย การที่เรามีอิสระ มีความรักดีๆ มีความมั่นคง ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่มันไม่ต้องแลกมาด้วยความเป็นตัวตนของเราซะทุกอย่างไปก็ได้นะคะ ทุกคนต้องการอิสระหมด ทุกคนต้องการความรักหมด ทุกคนต้องการความมั่นคงหมด เป็นพื้นฐานที่เราทุกคนต้องการอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่มันต้องแลกด้วยสุขภาพของเรา แลกด้วย ความสุขของเรา ความสงบของเราเนี่ย เราควรจะตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะคะว่า เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ เราจะใช้ชีวิตแบบนี้ จะเดินเส้นทางนี้ต่อไปตลอดชีวิตเราหรือไม่ ใช่ไหมคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่ใช่ของเราจริงๆนะทุกคน เราได้มาแค่ดูแลเขาแค่ชั่วคราว ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่ยึดว่ามันเป็นของเรานะคะ การที่จะเสียไปเนี่ย มันก็ไม่ทำลายจิตใจหรอก แล้วก็การได้มามันก็ไม่ทำให้เราหลงด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีโอกาสได้ดูแลตัวเราเนี่ย ร่างกายเนี่ยแค่ชั่วคราวเท่านั้น เราเลือกได้ว่า เราจะดูแลเขาแบบไหน เราจะยึดติดอะไรมากน้อยแค่ไหน และทุกสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็ดับไปเสมอ มันไม่มีความสุขถาวร ไม่มีความทุกข์ถาวร ไม่มีอะไรที่แบบผิดพลาดถาวร ไม่มีอะไรที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงถาวร คนที่อยู่ได้ทุกสภาวะเนี่ย มันไม่ใช่คนที่เขาไม่ทุกข์นะทุกคน ไม่ใช่ว่าคนที่เขาแบบ เอ้ย เธอเก่งจัง ทำไมเธอไม่ ไม่ทุกข์เลย ทำไมเธอดูโอเค เธอนิ่ง เธอชิลจัง ไม่ใช่ว่าเขาทุกข์ อ่า ไม่ทุกข์นะทุกคน แต่เขาคือคนที่รู้ว่า เออ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปแหละ เออ ผิดพลาดเหรอ เดี๋ยวก็แก้ไข เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สุขเหรอ โอเค ยึดติดมาก เดี๋ยว มีบางเรื่องเข้ามา เดี๋ยวก็ทุกข์อยู่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเข้าใจสภาวะ แล้วก็อยู่ได้กับทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ และเมื่อไหร่ที่เราต่อต้านกับบางอย่างทุกคน ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น ความทุกข์อะมันเกิดจากการที่เราต่อต้านสิ่งที่มันเป็นค่ะ มันไม่ใช่จากเหตุการณ์โดยตรงนะ แต่มันเกิดจากความคิดที่ว่า เฮ้ย มันไม่ควรเป็นแบบนี้สิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้สิ เราควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนาะ พอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดต่อต้านเนี่ย ใจเราก็สงบ บางทีสถานการณ์มันไม่ได้เปลี่ยนหรอก แต่แค่เราเอ่อเปลี่ยนความคิด แล้วก็เข้าใจว่า เออ สิ่งต่างๆมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็เลิกต่อต้านมันซะ ไม่ใช่ว่า โอเค เราไม่มีสิ่งนี้ แต่เราอยากจะมีสิ่งนี้นะคะ แล้วก็เริ่มหาเหตุผลต่างๆมากมายว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่มีสิ่งนี้ ทำให้เราเชื่อนะคะ แล้วก็พอเชื่อมากๆก็หันกลับมาด้อยค่าตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แบบนั้นก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของมนุษย์ไม่ใช่เกิดมาเพื่อควบคุมผลลัพธ์นะทุกคนจากหน้าไพ่ใบสุดท้าย แต่หน้าที่ของเราเนี่ยคือการทำ ทุกอย่างอะอยากถูกต้องในขณะที่ผลลัพธ์มันควรจะเป็นธรรมชาติค่ะ ก็คือความหมายของเป้คือ ทำให้ดีที่สุดอะในสิ่งที่คุณได้รับโอกาสมา แล้วก็ปล่อยที่เหลือนะคะ ให้ชีวิตจัดการ หมายถึงว่าคุณควบคุมในสิ่งที่คุณควบคุมได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องปล่อยนะคะ แล้วเป้ก็เชื่อว่าชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีทางออกมีการจัดการของเขาเองตามกระบวนการธรรมชาติค่ะทุกคน บางทีเราแบบกะเกณฑ์ทุกอย่างวางแผนเอาไว้แบบโอ้โหมากมายใช่ไหมคะ เอ่อ มันก็อาจจะ สมมติมี สิบ แผนยังไง มันอาจจะมีสัก สาม แผนที่แบบอาจจะเป็นได้จริง อีก แปด แผน อีก เจ็ด แผนอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับด้วยค่ะว่า โอเค ควบคุมได้นะคะ มีโครงสร้างในชีวิตได้ วางแผนได้ แต่มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลางด้วย แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าถ้าบางอย่างมันไม่เกิดอย่างใจเราปรารถนา ไม่เป็นอย่างที่เราแพลนนะคะ อาจจะเกิดขึ้น เอ่อ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย ที่เหลืออาจจะไม่เกิดเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เป้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะถ้าคุณอยากเลือกอะไรให้กับตัวเองได้ก็คงไม่พ้นคำว่าความสุขสงบและความสบายใจนะคะ เป้ก็เป็นหนึ่งในนั้น มีสุขภาพที่ดีนะ มีเงินได้พอดูแลตัวเองนะคะ รับผิดชอบตัวเองคนที่รักบ้างนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ชีวิตได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็มีความหมายกับชีวิตจริงๆนะคะ ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เป็นสิ่งที่หาได้ไม่ยากเนาะ แต่ว่าบางทีชีวิตมันก็ต้องรอโอกาสใช่ไหมคะทุกคน รอ timing ที่ดี หลายคนมี plan แหละแต่ยังทำไม่ได้ แต่หลายคนเนี่ยมีโอกาสได้ทำมันแล้วนะ ปัจจุบันนี้ที่คุณฟังคลิปนี้ ก็ขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ มีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกนะคะ อะไรที่คุณทำแล้วสบายใจแล้วสงบ นั่นก็หมายถึงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขสงบแบบนี้ตลอดไป แล้วก็เห็นคุณค่านะคะ ในการตัดสินใจแล้วก็สิ่งที่คุณเลือก เป้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ หากคุณเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก เป้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คุณมีวันที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ